อ๋อเจ้าทุบไม่หยุด
เลยทุบทุบ เออ
ทุกเก่งมาก
เออ
เออ ดูมีความสุขนะ
อ้าวก็แน่นอนอยู่แล้วเราอุตส่าห์แบบตรากตรำทำมานานค่ะปี 8 เดือน
เออ
อ่า
150 คิวก็คือเป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็เล่นหลาย
เออ
character แต่ว่าที่สำคัญสำหรับเบลที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องเนี้ยคือการเป็นพุดตานที่จะต้องมีทั้งความตอนนี้พูดได้แล้วมีทั้งความการะเกดและมีทั้งแบบคนใหม่อะค่ะ
อืม เออ อ่ะอ่ะ นี่ อ่า
คนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคือแบบมันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเบลแบบแทบจะเป็นไบโพล่าตอนนั้นคือแบบ
อารมณ์ก็จะสวิงเออจริงเหรอ
คือมันแบบมันเหนื่อยมาก
มันได้หลายตัวเนอะ
อ่
ใช่
อืม
า
ค่ะ
เรตติ้ง 7ปลายๆแล้วหลายคนถามว่าทะลุ8เลยไหมวัน
เออ
เออ
นี้
ก็อยากนะ คือถ้าดูตามสถิติอะค่ะ
อ่า
อ่า
มันเป็นไปได้
ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เบลเขาเรียกว่าวางใจได้ยังเพราะก่อนอันนี้เบลบอกก็ยังกังวลเพราะยังเหลืออีกหลาย EP แต่ตอนนี้มันขึ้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 นยังไม่ drop เลย
คือไม่ได้วางใจในแง่ของเรตติ้งแบบ คือไม่ได้มองในจุดนั้นสักเท่าไหร่
อืม
แต่ว่ายังไม่วางใจในเรื่องของแบบเรื่องราว ก็ลุ้นลุ้นเหมือนทุกคนดูทุกคนนะ
อืม อ่
เออ
คะ ว่ามันเหลืออีกหลายตอน
า
มันยังไม่ครึ่งนึงเลยอะ
อยากได้สักเท่าไหร่ในใจเบลความฝันเอาเป็นความฝัน
วางไว้วางไว้
10 สักที
ความฝันของก็เลข2ตัว
อ่า
อ๋อไม่แน่นะ
หวังว่าค่ะ
ขึ้นไปเรื่อยๆเลขสองตัวนี่คือเห็นบอกว่าเบลเนี่ยเบลก็คือจะเลี้ยงนักข่าวเลยทั้ง
มันเป็นไปได้นะมันเป็นไปได้นะ
หรอ
วงการเออยังไง
ได้สิจดไปเล
เออ
ย
อ้าวอันนี้บันทึกนะ
โอเค โอเค
จดแล้วนะ
เบล
จดแล้วนะ
เลี้ยงอะไรเดี๋ยวว่ากัน
เขาบันทึกภาพแล้วเด้อ
ทุกคนคะช่วยแบบไหว้พระขอพรให้
เออ
เอ
เบลด้วยนะคะ
ไปมูมาหรือเปล่า
อแล้วเบลมีมูไหมล่ะอืม
เราไปมูมาหรือเปล่า
ไม่ได้มูค่ะ แต่ว่าได้มีการไปไหว้พระพรหมในวันแรกก่อน on air
อ่
อ่า
เพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะคือยังไม่มีโอกาสได้ไปไหว้ค่ะ
า
อ่า
แล้วเบลอ่ะไปทำงานที่ช่องเบลก็เลยเหมือนพี่หน่องแนะนำเนี่ยแหละว่าแบบเบลได้ไหว้หรือยัง
เออ
อ่า
แล้วเบลอ่ะลืมนึกไปเลยว่าเรื่องเนี้ยคือชื่อเรื่องว่าพรหมลิขิต
อ่า
เบลก็เลยได้ไปไหว้พระพรหมมา
อืมเออ
แอบถามพี่หน่องหรือยังเขาแอบบนไว้หรือเปล่าเดี๋ยวเขาพาเราไปรำอีกนะ
แอบถามแล้วค่ะ
มีไหม
มีไหม
ก็ความจริงอ่ะคุยกันเล่นๆกับเพื่อนๆนักแสดงเนี่ยแหละว่าเท่าไหร่ดีเราถึงจะไปแบบไปไหว้
ถามอยู่ ไม่ทันใช่ไหม อ่า
เออ
แล้วประเด็นคือมันแบบมันขึ้นอันดับหนึ่งตั้งแต่วันแรกอะค่ะ
เออ
เออ
ก็เลยแบบเดี๋ยวก็
เออ
เออ
คงต้องไปไหว้
มีคือบนไว้เยอะไหมหรือว่าที่เดียวเลยเบล
ตอน
ไม่ได้บนเลยค่ะ
ไม่ได้บนเลย
ก็
เบลแค่
ขอ
ขอ
แบบว่า
เลย
ให้พระพรหมท่านลิขิตคือแบบคิดตามชื่อเรื่องเลย
อ่า
เชื่อพรหมลิขิตอะนะ
อะไม่ได้อะไรเลย
อ่า
อ่า
เออกับ
แต่จริงๆแล้วมีความเชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วไหมกับ ความคาดหวังของเบลเวลาเบลอยากได้อะไรหรืออยากจะพึ่งทางใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแปลว่ามันหนึ่งมันก็เป็นความสบายใจแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองด้วย
อืม
กับเบลเชื่อว่าเหมือนถ้าเราทำสิ่งดีๆอ่ะอย่างเช่นอย่างเรื่องเนี้ยสามารถทำให้คนมีกินมีใช้มากขึ้น
อ่า
หรือว่า
อ่า
อืม
ตอบแทนอะไรให้กับประเทศเบลก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะสะท้อนกลับมาเองอ่ะ
อ๋อ
อืมอืมอย่างตอนนี้เริ่มกลับมากับปรากฏการณ์ถนนโล่งอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีใจค่ะดีใจที่คนมีความสุขกับการดูละครของเรา
อืม เออแรง
แล้วก็เราก็ทำเต็มที่จริงๆก็อยากให้คนดูมีความสุข
ถนนโล่ง พาดหัว เออส่วนตัว
เออ
ไปเฟิร์นรีบกลับรีบกลับ
เวลามัน on air วันที่ on air เราก็ต้องรีบกลับบ้านไปเพื่อดูเลยป่ะ
เออ
ก็พยายามดูสดเหมือนทุกคนค่ะ
อืม
ถ้ามีโอกาสก็จะดูสด
เออ
แต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเปิดออนไลน์
เออได้แล้วนะ
ยังไงยอดหนึ่งยอดนั้นต้องเป็นของฉัน
ว้
นี
แล้วยัง
EP EP หลังๆนี่กระแสจิ้นก็เริ่มมาอีกแล้วนะกับพี่โป๊ปว่า
ใช่เริ่มมาแล้วค่ะ
เออ
เพราะว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกต่อกันแล้ว
เออ
เริ่มมีความงอน
โอ้
แต่
งอ
ย
ว่ามันจะมีความหวานอย่างเดียวไม่ได้
กัน
มันจะต้องมีแบบกัด
เออ
งอนกันนิด
เอ
กัน
นึงเออ
งอนกันแบ
อ
เออ
บดีกัน
ไอผู้ชายขี้โวยวา
เออ
เอ
ใช่
ย
เราก็แมนซะด้วย
อ
เอ
เราก็ว้าวุ่น
เออ
อ
แหละ
แหละ ไปใหญ่แล้วตอนนี้
เออ อ่ะด้วยกระแสพอจิ้นเนาะแฟนคลับก็เลยแบบเอาใหญ่แล้ว
ค่ะ
แล้ว
เอาอีกแล้ว
ตอนนี้เป็น
เออ
อยาก
แฟนหรือ
เอา
ขึ้น
เปล่าอะไรอย่างงี้อีก
อีกแล้ว เอาอีกแล้วเออ
เหรอ
แล้ว
อยาก
คะ
ขึ้น
ให้นอกจอเข้า
โอ้ยัง
เทรน
มาแล้ว
ไม่เห็นเลยยังไม่เห็น
อุ้ยเบ
เออ
โอ้ย
ลไปอยู่ไหนมาลูก
เออ
เยอะม
ม
เหรอ
าก
า
คะ
มากเรือมาแล้วเรือมาเทียบท่าคลอง
สุด
อ๋อเหรอไม่ได้อ่านแบบ
แล้ว
feedback สักเท่าไหร่
ๆเออ
อืมแล้วอืม
แล้วต่างคนต่างโสดซะด้วยไงทีนี้มันก็โอ้โหพอเหมาะพอ
เออใช่
ว้าวุ่น
ว้าวุ่นเลย
เจาะเอ
มะ
ว้าวุ่นไงว้าวุ่น
อ
ค่ะก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะก็แบบเหมือนเดิมอะกับพี่โป๊ป
เออ
เออ
อะค่ะคือเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบ
เออ
เออ
รู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆอะค่ะ
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่แบบ
ย้ำ
เราระบุคำ
ใน
หมายความว่า
ไม่หมายถึงว่า
ว่าจริงเนาะ
รู้ตัวตนกันเลยเหรอ
มันเห็นกันในทุกมิติอะแต่
เออ
เออ
มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกันแต่ว่าคือแบบเออเรา
อ่า เป็นพี่น้องดีกว่า
เออเป็น ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อีกอะเหมือนแบบ
ใช่ไม่ใช่อ้าวไม่ใช่
กัลยาณะ
อ่า
อะไร feel
อ่
เอ
นั้น
า
อหนูพูดหน่อยจะได้
เกื้อหนุนเกื้อหนุนกัน
จะ
กันใช่ใช่
แต่เบื้องหลังที่ตัดออกมาให้ดูมันก็มีความสนิทสนมกันแบบว่าเอ้ยอะไร
เออ
เออ
นะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
นี่ก็ชง
เออพี่ป๊อปดูมีใจนะเออยังไง
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
ไปถามพี่เขาสิคะถาม
อ่า
ถ้าแฟนๆลุ้นให้เป็นคู่จริงก็คือลุ้นไม่ขึ้นว่างั้นเถอะ
เออ
คุณเนี่ย
เบลก็อย่างที่เบลบอกคือมันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกันหรือมันไม่
อ่า
อ่า
จำเป็นว่า เราจะคบกันหรือว่าเรารู้จักกันแบบไหนคือมันไม่ใช่มันข้ามคำนั้นไปแล้ว
เออเออ
อืม
แล้วมันอย่างนี้มันจะมีเสิร์ฟ moment หรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่เบล
เสิร์ฟ moment ใน
ในการแบบว่าเวลาออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอคนเขาเริ่มกระแสแรงอ่ะ
ก็เห็น ยังอะ
อ่า
เห็นยังอะ
ตีกันอยู่ไงตอนเนี้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
<laughs> ตอนนี้ตีกันอยู่ไง
เหรอคะ
เออ
เออ
หมายถึงในละครหรืออะไร
ในละครใน
ไอ้ละคร
อ๋อใน
ละคร
ละครเออ
ละครโอ้ยมีแน่นอนอยู่แล้ว
เอ ออย่างนี้เบลล่าจะกลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแม่พรีเซนเตอร์อีกไหมฮะ กระแสแรงขนาดเนี้ย
โอ้ค่ะเออได้หมดเลยค่ะ
เออ
เออ
แล้วแต่คุณลูกค้าผู้น่ารักเลยค่ะ
เออ
เออ
จ้างได้
เออ
<laughs> น่ารักเลย
ปลายปีนี้สัก20 ตัวเนาะ
อ่ะสุดท้าย
สาธุค่ะ
เออ
เออ
สินค้ายังไม่หมดประเทศไทยใช่ไหม
เออ
ยังมี สินค้าใหม่เกิดได้เสมอเอ
อ๋อเหรอคะโอเค
อ
ขิงมากขิง
ได้
อ่ะเบลล่าสุดไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วเออเป็นไงเห็นบอกว่ายอด
ค่ะใช่ก็เป็น
เออใช่ยอดกฐิน
เยอะมาก
เจ้าภาพกฐินค่ะก็มีคนร่วมเยอะค่ะประมาณ4
เออ
ล้าน
เออเอออัน
อืม
ใช่
นี้คือเยอะสุดตั้งแต่เบลทำกฐินมาเลยไหมฮะ
เยอะสุดค่ะ
อืม
เออ
แล้วก็เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดที่ได้ลงมือไป
ทำเอง
ทำเองไปนั่งประชุมไปแบบ
อืม
อืม
เชิญแขกอะไรทำหลายอย่างมากเลย
เออ
เออวันนั้นเป็นยังไงบ้างอากาศสภาพอากาศบรรยากาศอะไรต่าง
มันเอื้อไหม
ก็ค่อนข้างนะคะคือเหมือนมีทีมของทางวัดที่เขาจัดการระบบดีมากเลยค่ะทุกอย่างมันก็เลยแบบเหมือน flow เป็นเวลาเวลาไปรวมถึงโรงทาน100
อ่า
กว่าโรงที่เขาก็สามารถจัดให้มันไม่เขาเรียกว่าไม่แออัดและไม่วุ่นวายได้
ๆเออ
เออ
ตอนแรกเราก็รู้สึกแบบเออหวั่นใจนิดนึงเพราะเราก็เออเดี๋ยวตรงนู้นตรงนี้มันจะโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
เออ ขอ
ส่วนมากก็คือตั้งจิตแหละค่ะแล้วก็
เออ
ขอให้ทุกอย่างราบรื่น
เหมือน ขอให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ขอบุญกุศลส่งถึงทุกคน
นี
นี่
คนที่อนุโมทนา
อุ้ยนางเอกตัวจริงนะ
เอ อนะในจอนอกจอเบลล่ารานีแคมเปญค่ะ
เออ ยา
ขอบคุณค่ะ